เจ๊ลุกออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมจะกวาดร้านเร็วๆเจ๊บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาหวีผมแถวนี้มันกวาดยาก
จ้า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  ขอโทษจ้าขอโทษจ้าเดี๋ยววันหลังเจ๊ไปหวีในห้องน้ำละกัน
จะไปหวีในห้องน้ำได้ยังไงเดี๋ยวท่อก็ตันอีกยุ่งยากเข้าไปอีกรู้ไหมว่าใครเป็นคนล้างห้องน้ำก็หนู
จ้าจ้าจ้าขอโทษจ้าแล้วเจ๊จะไปหวีที่ไหนได้เนี่ย ชมพู่จ้าพื้นมันเปื้อนอ่ะมาทำความสะอาดให้เจ๊อีกสักรอบหน่อยนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามา กวาดวันละ10 รอบมันก็ไม่สะอาดหรอก
แม่ค้ามีแป้งเย็นทเวลพาดขายไหม
จะเอาสีไหนกำลังจะเติมเนี่ย
แล้วสีไหนมันเย็นกว่ากันและมันหอมกว่ากันล่ะแม่ค้า
มันก็เย็นทุกตัวนั่นแหละ สีม่วงน่ะหอมสดชื่น สีชมพูน่ะหอมสะอาด ส่วนสีฟ้าน่ะทาแล้วเย็นเลย หอมนาน10 ชั่วโมงเลยนะ
งั้นเอาสีฟ้านี่แหละแม่ค้าเอาตัง
มาจ่ายอะไรตรงนี้ไปจ่ายกับเจ๊ที่เคาน์เตอร์นู่น
เจ๊ทำไมพนักงานเจ๊ปากจัดจัง
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่เขาขายของเก่งนะคะแต่ละเดือนเนี่ยยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
ปากจัดขนาดนี้ถ้าลองไม่ซื้อดูสิมันจะด่าเอา
แล้วเขาเก่งมากเลยนะคะคนเดียวอ่ะทำได้ทั้งร้านตั้งแต่พนักงานยันแม่บ้านค่ะแต่เสียอย่างเดียวอ่ะปากจัดนิดหน่อยทนทนเอาค่ะ
ขนาดนี้ไม่หน่อยหรือมั้ง
ชมพู่จะไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
ชมพู่ จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลยอยู่กับลูกเถอะ
แม่จะทิ้งผมไปไหน แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
ชมพู่อย่าไปอย่างนี้
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอน ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่งเพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครูเธอหมดสิทธิ์สอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้100 บาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนายเต๋าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับมีอะไรครับคุณครู
นายเต๋าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวันเมื่อกี้มาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะเทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่2 วัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะไม่งั้นจะหมดสิทธิ์สอบสวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เต๋าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยเต๋ากลับมาเดี๋ยวนี้นะบอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ยลูกค้าเหรอแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต๋า นายเต๋า คุณคะเห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง
พี่เข้าไปซื้อของเลยนะ ตาม list ที่หนูจดให้เลยเดี๋ยวหนูเล่นโทรศัพท์รออยู่ข้างนอก
ครับ แม่ค้าครับ ผงซักฟอกอยู่โซนไหนครับ
ทางนั้นเลยค่ะ
ทำไมแม่ค้าสวยจัง อย่างนี้ต้องเรียกของนานๆ ผงซักฟอกอะไรใหญ่จังเลย ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ซื่อสัตย์เฮ้ยเราต้องซื่อสัตย์กับแฟนเราดีกว่า
พี่คะโทษทีนะคะ ขอคิดก่อนนะคะ มีชิ้นเดียวค่ะ
ได้ครับ
ไม่น่าเลยช้า
คิดตังค์ครับแม่ค้า
เออขอโทษนะคะ มีชิ้นเดียวขอคิดก่อนได้ไหมคะ
คิดให้คุณผู้หญิงก่อนนะครับแม่ค้า
ขอบคุณนะพ่อหนุ่มรูปหล่อ
พี่มิทินทำอะไรอยู่ทำไมช้าจังเลย
รอคิว
รอคิวหรือว่าให้เขาแซงคิว หนูยืนดูพี่ปล่อยให้เขาแซงคิวไปหลายคนแล้วนะ
ก็คนอื่นเขาแค่ชิ้นเดียวเอง อันนี้เราเยอะมากเลย
ชิ้นเดียวแล้วถ้ามา100 คนพี่จะยืนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลยเหรอ แล้วนี่พี่ซื้อผงซักฟอกอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลย
ผงซักผ้าซื่อสัตย์ ซักมือได้ แล้วซักเคียงได้ด้วยแถมกลิ่นยังหอมสดชื่นด้วยนะ
จะซักมือซักเครื่องยังไงพี่ก็เป็นคนซักอยู่ดี จ่ายตังค์แล้วกลับ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาหน่อไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาอะไรของเธอนี่ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน
เจ๊คะมาดูนี่ ดูสิคะเจ๊ ลูกค้ามาซื้อของไม่มีที่นั่งต้องมานั่งริมฟุตบาทอะค่ะเจ๊
น่าสงสารจัง สวัสดีค่ะ สั่งม้าหินอ่อนมาลงที่หน้าร้านอันนาช็อป1ชุดค่ะ ค่ะ วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมอลำซอดแจ้งโคตรง่วงเลยตอนนี้
นั่นไงไม้หินอ่อน ไปนั่งพักก่อน ฉันจะสวอยอยู่แล้วโอ้ยพัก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 ก่อนง่วงง่วง
เธอดูแดนเซอร์ผู้ชายคนนี้หล่อมาก
เออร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 อ
เจ๊คะสองคนนั้นน่ะ มานั่งตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้ว ยังไม่ลุกไปไหนเลย ไม่มาซื้อของร้านเราด้วย
เอามอยเจอไรเซอร์ของ Love Potion 1กล่องค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ฮะถึงขั้นนอนกันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ๊ยหัวฉัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไงคนตัวเบลอเธอนอนอยู่เนี่ย
หนูขอนั่งด้วยนะคะ รอแฟนมารับพอดีค่ะ
ไม่ได้ฉันนอนอยู่ไปนั่งที่อื่นไป
คุณคะ คุณไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
คือตรงนี้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งค่ะ แต่พวกคุณนั่งตั้งแต่เช้าจนจะค่ำอยู่แล้ว
อะไรแค่นี้ก็ต้องไล่เหรอ
โอ๊ยไม่มีน้ำใจรวยแล้วยังงกอีก
ไปต่อไปเราไม่ต้องมาเหยียบที่ร้านนี้อีกเจ้าของร้านใจดำ
เจ๊ดูสิ ยังจะมาทิ้งขยะไว้อีก
แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
นี่แม่โอนให้เอา200นะ
โอ้ยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอา500
เอาเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วยเอามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วยแม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อยแม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่แม่หนูอยากได้ iPad ใหม่ หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะแม่
คิดถึงจังเลยลูกเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่นี่ดูสิหนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่นะแม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลยมอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆโทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
แล้วตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละ10,000ไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่ ระวังชนกระจกฮะ จะติดป้ายบอกทำไมกระจกบานใหญ่เบ้อใครไม่เห็นก็บ้าแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เจ๊ทำไมต้องติดป้ายระวังชนกระจกด้วย
โอ้ยจะไม่ให้ติดได้ยังไงหัวแตกมาละ3 คน
บ้าจริงพูดเป็นเล่นไป
จริงสิกระจกร้านเจ๊นะมันใสใครไม่ทันได้มองน่ะก็ชนไปละ
ตลกละเจ๊มีด้วยเหรอคนซุ่มซ่ามขนาดนั้นฮะบ้าบอกระจกบานตั้งใหญ่ใครไม่เห็นก็บ้าแล้วฮะ
โอ๊ย
ฮะอีกแล้วเหรอ
แม่หนูชนกระจกหัวหนูแตกไหม
แกเดินยังไงเนี่ยกระจกบานใหญ่เริ่มไม่เห็นหรือไง
ใครจะไปเห็นกระจกใสขนาดนั้นโอ้เจ็บ
ซื่อบื้อไอ้ไปกลับบ้าน
โอ้เจ็บแม่เจ็บมากเลยแม่
เจ๊คะเดี๋ยววันหน้ามาซื้อใหม่นะคะ
มีขนาดติดป้ายนะเนี่ย
เต๋า
นิว
นางนี่อีกแล้วเหรอแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วทำไมล่ะแม่
มันจนแม่ไม่ชอบดูมันกับลูกสิเหมาะสมกันที่ไหนลูกชายคนเดียวของแม่ต้องหาแฟนได้ดีกว่านี้
ผมไปก่อนครับแม่ไปกันเถอะนิว
เฮ้ยลูกชายไม่รักดี
เต๋าเรามีเรื่องจะบอก
อนาคตเราอยากเป็นนักดนตรีที่โด่งดัง นิวเป็นไรอ่ะ น่ารักไหม ถ้าเราดังเราจะไม่ทิ้งเธอนะเราสัญญา
สัญญานะ
สัญญาครับ
เราท้อง
ฮะ ท้อง
3 เดือนแล้วครับแม่
ฉันไม่เอา ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เอาลูกสะใภ้จนๆแบบนี้
แต่นิวท้องไปแล้วนะครับแม่จะให้ทำยังไง
แกตั้งใจจะจับลูกฉันใช่ไหม
เปล่านะคะคุณแม่ หนูรักเต๋าจริงๆ
ฉันไม่รักแกเลือกมาเลยจะอยู่กับมันหรือจะอยู่กับแม่
ผมเลือกนิวกับลูกครับ
งั้นพวกแกก็ขนของออกจากบ้านฉันเลยไป
ไปนิว นิวเหนื่อยไหมไปพักที่ห้องก่อนก็ได้เดี๋ยวเราขายเอง
ไม่เหนื่อยหรอกช่วยกันนี่แหละ
เราเห็นเขาประกาศรับนักดนตรีเราจะไป
จะไปได้ยังไงแล้วเรากับลูกล่ะ
ถ้าเราเป็นนักดนตรีเราจะมีเงินดูแลเธอกับลูกไง
ไม่ เราไม่ให้เธอไปแล้วเรากับลูกจะอยู่ยังไง ลูกใกล้จะคลอดแล้วแต่ยังติดต่อเธอไม่ได้เลย เธอไม่รักเรากับลูกเลยเหรอเต๋า
แม่ค้าครับเสียเท่าไหร่ครับ
ตัวละ100ค่ะ
งั้นแม่ค้าผมเหมาหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ค่ะ
ครับ
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ฉันเจ็บท้องค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
ค่ะ
แฟนคุณไปไหนครับ
แฟนฉันไม่อยู่ค่ะ